สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำโต๊ะไม้ใช้งานเองนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ผมใช้เวลาทำประมาณ หนึ่งชั่วโมงเสร็จเลยนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยต้องมีนะครับวัสดุประมาณนี้ก่อนนะครับ มีขาโต๊ะสี่ท่อนนะครับ แล้วก็มีไม้อีกสี่ท่อนยาวประมาณสักแปดสิบนะครับ อันนี้เป็นความกว้างเนาะของโต๊ะ แล้วก็ยาวหนึ่งร้อยสี่สิบเซนอีกสี่ท่อนนะครับ แล้วก็มันจะมีพวกสกรูกาวไม้นะครับ แล้วก็มีล้อด้วยนะครับที่เห็นอยู่นะครับจากนั้นวิธีการยึดเนี่ยก็จะเห็นว่าผมจะใช้เป็นสกรูนะครับ ก็ใช้วิธีการนะครับ ทากาวไม้เข้าไปก่อนนะ ในตำแหน่งที่ไม้สัมผัสกันทุกที่เลยนะครับ แล้วก็ยิงยึดด้วยสกรูแบบนี้เลยนะครับ โดยวิธีการประกอบอันแรกเนี่ยผมก็จะเอาขาโต๊ะกับตัวไม้ด้านกว้างนะครับ มาประกอบกันก่อนทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยเราก็จะยกระดับจากพื้นสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ประมาณสักสิบเซนเมื่อเราได้ไม้นะครับ ทั้งสอง ทั้งสองชุดออกมาแล้วแบบนี้นะ เราก็จะเอาไม้ ด้านยาวนะครับ ด้านยาวของโต๊ะเนี่ยมาประกอบนะครับ ทั้งสี่ท่อนนะครับ ก็จะมีด้านบนด้านล่างทั้งสองข้างก็จะเป็นสี่ท่อนแบบนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าวิธีการประกอบเนี่ยจะใช้เป็นตะปูก็ได้นะครับ แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยก็จะใช้เป็นสกรูยิงเอานะครับ แล้วก็ใช้กาวในการช่วยยึดด้วย ทีนี้เราก็ทำการยึดสกรูให้มั่นใจนะครับว่ามันแน่นนะครับ ก็หลายๆตัวหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้ ก็ต้องบอกว่าโต๊ะตัวนี้เนี่ยคือทำเพื่อเน้นใช้งานเลยนะครับ ดังนั้นเรื่องของรอยตะปูอะไรต่างๆ หรือรอยสกรูต่างๆเนี่ยผมจะไม่เก็บเลยนะครับ จากนั้นครับเราก็กลับฝั่งนะครับ เอาตัวล้อนะครับที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ ผมก็ใช้จะเป็นล้อที่สามารถเลื่อนได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ลองซื้อหาซื้อตามร้านวัสดุทั่วไปนะครับ จะมีขายหลายแบบเลยแบบล็อกล้อได้ด้วยก็มีนะครับ แต่ผมก็จะใช้เป็นแบบธรรมดาแบบนี้เพราะผมมีอยู่ที่บ้านพอดีเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ยิงสกรูเข้าไปที่ขาโต๊ะเลยครับ ทั้งสี่ขาเลยนะครับ เราก็จะได้เป็นโต๊ะที่สามารถเลื่อนได้แบบนี้นะครับ เลื่อนเก็บเลื่อนไปใช้ที่ไหนยังไงก็ได้เลยนะครับ เผื่อว่าใครที่แบบต้องการทำโต๊ะนะ สามารถใช้ไปเป็นไอเดียในการทำได้นะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับ ผมใช้เวลาทำแป๊บเดียวเสร็จเลย แต่เราต้องมีวัสดุแล้วก็อุปกรณ์ตามที่ผมได้แนะนำไปนะครับ ต่อมานะครับบนโต๊ะเนี่ยหรือว่าตัวท็อปด้านบนโต๊ะนะครับ ผมก็จะใช้เป็นไม้อัดนะครับ แผ่นนึงเนี่ยก็ตกราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ใช้ไม่ถึงครึ่งแผ่นนะครับ ตัวนี้ ก็ไม้อัดผมใช้ขนาดความหนาอยู่ประมาณสิบ สิบมิลนะครับ หรือประมาณหนึ่งเซนเท่านั้นเองนะครับ นะครับ แล้วเราก็มาวางตัดให้ได้ขนาดตามเท่ากับความกว้างยาวของโต๊ะเลยนะครับ แล้วก็ยิงอัดเข้าไปเลยเนี่ยครับ เราก็จะได้เป็นโต๊ะออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการทาน้ำยาสักนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันฝนป้องกันแดดได้นะครับ ป้องกันปลวกด้วยนะครับ นี่ครับเราก็จะได้เป็นโต๊ะที่สามารถเลื่อนได้แล้วก็ใช้งานได้ครับผมเผื่อว่าเราจะเอาไปใช้บริเวณ นอกบ้านนะครับแล้วเราเอามาเก็บได้นะเลื่อนสามารถเลื่อนมาเก็บแบบนี้ได้เลย ก็สำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเป็นการมาแนะนำวิธีการทำโต๊ะแบบง่ายๆนะเผื่อใครจะทำเองนะครับ เป็น โต๊ะที่สามารถใช้ในบ้านของเราได้ครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ